สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับมาเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้โปเกมอนนะครับของเมืองนาธานนะทั้ง สาม ตัวในเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานในการแก้ไข puzzle เบื้องต้นด้วยนะครับ ที่เมืองนาธานนะครับ เราจะเจอพวกโปเกมอน ซึ่งเราสามารถใช้ skill พิเศษเพื่อเข้าไปสิงมันได้แบบนี้เลยนะคนแบบง่ายๆนะครับ หรือว่าเราจะใช้วิธี ฆ่ามันก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราฆ่ามันก่อนมันก็จะ drop ของนะที่เป็นของที่แบบ เอ่อของ drop อะของเมืองนาธานนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีแบบเหมือนวิญญาณ เสาแปลงร่างของมันนี่แหละหล่นอยู่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ skill พิเศษเพื่อ เข้าไปสิงมันได้อยู่ดีนะครับ ซึ่งการสิงมันเนี่ยสังเกตว่าถ้าเป็นตัวตุ่นนะมันก็จะมีหลอดนะครับ หลอดตัวตุ่นอยู่เป็นหลอดคล้ายๆหลอด stamina นะครับ ซึ่งตัวของ ผู้เล่นเองนะครับ ข้างล่างก็จะมีเหมือน เหมือนเป็นหลอดนะครับ เป็นหลอดเหมือนไฟอ่ะเออยาวๆอยู่ข้างล่างนะครับ ลักษณะคือถ้าเรากดใช้ skill นะครับ ตัวตุ่นมันก็จะมุดดินนะครับ แล้วก็ตัวหลอดมันก็จะแบบค่อยๆลดลงลดลงเนาะมันเป็นเหมือนหลอด stamina นะครับเนี่ยมันจะลดลงลดลงนะครับ ถ้าหลอดตัวนี้หมดนะครับ มันก็จะมาใช้ไอ้หลอดตรงที่เป็นหลอดของผู้เล่นข้างล่างต่อนะครับ พอเรากดใช้ skill อีกทีนึงมันก็จะ ออกมาจากการมุดดินเนาะ ซึ่งตัวตุ่นเราก็สามารถใช้กดโจมตีเพื่อให้มันขุดแร่ได้แบบนี้นะครับ จุดเด่นของตัวตุ่นก็คือเวลาเรามุดดินอ่ะเราจะสามารถแบบเอ่อไต่หน้าผาได้สบายทุกคนเออมันจะไต่หน้าผาง่าย แล้วเราสามารถกดกระโดดได้ด้วยนะครับเออเนี่ยแม้มันจะแบบจ้ำจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้นะครับ เวลามีหน้าผาแล้วอยู่ใกล้ๆกันเราจ้ำได้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้พอหลอดมันหมดแล้วมันก็จะมาใช้หลอดที่เป็นหลอด เอ่อหลอดข้างล่างแทนนะครับเออพอมันหมดจริงๆแล้วมันถึงจะแบบออกมานะครับ น้ำมันหมดแล้วเสร็จแล้วถ้าเราเข้าไปใกล้นะครับเอ่อถ้าเป็นตัวตุ่นเนี่ยมันจะมีเหมือนรูตามหน้าผาแบบนี้นะครับ ตัวตุ่นสามารถกดเข้านะครับ เป็นการพุ่งทะลุนะครับเออพุ่งทะลุเข้าไปแบบอีกฝั่งหนึ่งได้ เรียกว่าเป็นจุดพุ่งของ map นี้ละกันนะครับเออเป็นจุดพุ่งของ map นี้ละกัน เสร็จแล้วมันก็จะมีเสาแบบนี้ครับที่มันมีเปลวไฟนะ เราสามารถมากดเปิดใช้งานนะครับ เพื่อเป็นการเติมน้ำมันได้นะครับ หรือว่าจะไปเติมจากพวกเสาวาร์ปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือมันจะมีแบบพวกก้อนหินพวกอะไรเล็ก ๆ ตามทาง เออ หรือบางทีมันจะมีแบบเป็นจุดเป็นไฟระเบิดก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงไหนที่มันมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเติมพลังงานได้หมดนะครับ หรือเห็ดแบบเนี้ยทุกคนเห็นไหมเออ มันเป็นเห็ดนะครับ แต่ว่าพอเรากดรับปุ๊บมันก็จะมีเหมือนเปลวไฟพุ่งออกมา เห็นไหมมันก็จะแบบมาใช้เติมเป็นแบบเติมน้ำมันได้นะครับ ตัวดอกไม้ไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเราโจมตีนะเห็นไหมมันจะปล่อยไฟออกมานะครับ แล้วก็ให้พลังงานเราด้วย แต่ว่า มันสามารถเก็บได้นะครับ เนี่ย มันต้องเป็นของที่เอาไว้ใช้อัพตัวละครตัวไหนสักตัวหนึ่งแน่นอนนะ บางทีมันก็มีแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นแบบแดงๆนะครับ เป็นเปลวไฟอ่ะ เราเดินเข้าไปชนมันก็ได้ละ ซีรีส์นะครับ ที่แบบนี้มันจะหน้าตาแปลกๆ แล้วก็น่ารักนิดนึงนะ เออเดี๋ยวพี่จะให้ดูทุกคนเนี่ย มันไม่บินนะแต่มันเดินเอาอ่ะมันเดินต๊อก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 แต่มันเดินบนอากาศได้นะครับแล้วมันน่ารักมากเวลามันออกเดินทางนะครับ <laughs> แล้วลักษณะบ้านของซีรีส์ที่นี่ก็คือเป็นรูปวาดนะครับมันจะเดินแล้วมันก็จะเข้าไปสิงในรูปวาดนะแบบนี้นะครับก็จะเป็นการแบบปลดปล่อยซีรีส์ละถูกต้องแล้วนะครับ puzzle ที่เราจะต้องใช้ตัวตุ่นเลยเนี่ยก็จะเป็น puzzle แบบนี้ทุกคนก็คือตามผนังครับก็จะมีเหมือนรอยแตกที่มีลาวาอยู่ข้างในแบบนี้นะเราก็ต้องเอาตัวตุ่นมามาขุดแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะมีของข้างในโผล่ออกมานะครับ ความสามารถของตัวตุ่นมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราดำดินลงไปแล้วนะทุกคนนะมีคลื่นสั่นสะเทือนออกมาเห็นไหมทุกคนแล้วมันจะบอกว่าไอ้ใต้ดินมีอะไรซ่อนอยู่ครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าไปจุดนั้นได้นะครับแล้วก็ไปกดโจมตีอีกทีนึงครับ เห็นไหมมันก็จะมีอะไรซ่อนอยู่แล้วก็จะออกมาแบบนี้เนาะอย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นซีรีส์นะครับ นี่นะครับสังเกตนะเนี่ย พอพี่กดโจมตีอย่างเงี้ยมันก็จะมี มีแบบมีวงขึ้นมานะครับเนี่ยเราก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ไปโจมตีมันก็จะบอกว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้วงตรงนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้ลูกนี้เนาะเออพี่เพิ่งสังเกตว่าจริงๆแล้วจุดที่เราสามารถดำดินแล้วก็หาของได้มันจะอยู่ใกล้ๆกับเหมือนหินเหมือนดอกไม้หรืออะไรสักอย่างตรงเนี้ยนะ นี่นะครับทุกคนครับสังเกตว่ามันเหมือนมีสีแดงๆนี่เหมือนจะเป็นระเบิดนะเนี่ยพอเราเข้าไปใกล้ๆมันจะระเบิดออกมานะครับแต่ว่าการระเบิดของมันอ่ะมันจะให้พลังงานแต่ว่าเลือดมันลดนะ ส่วนไอตัวที่เป็นแบบ วงสีเหลืองนี่มีของซ่อนแน่นอนนะครับ ก้อนหินบางกล่องอันนี้ก็เหมือนกับที่มอนโดนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะดูง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีสีเหมือนผนึกอำพันลาวาเรืองแสงอยู่เนาะของมอนโดจะเนียนกว่านี้นะครับซึ่งเราก็เอาดาบใหญ่เอาอะไรมาทุบมันก็ได้ปกตินะ โปเกมอนอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้ากิ้งก่านะครับกิ้งก่าจะมีความสามารถในการจึ๊บนะครับข้ามกำแพงข้ามหอบหุบเหวที่ไกลๆแบบนี้นะครับวิธีการคือเรากดใช้ skill เนี่ยมันก็จะเป็นการเล็งนะครับเออเรากดค้างไว้นะครับถ้าเรากดปล่อยมันก็จะยิงทีเดียวเนาะแต่ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะเป็นการเล็งนะครับ ซึ่งมันสามารถพุ่งไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดเล็งได้อีกทีหนึ่งนะครับมันสามารถกด skill ได้สองครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับ แล้วตัวนี้ก็สามารถกระโดดกลางอากาศได้หนึ่งครั้งแบบนี้ด้วยนะครับ เราสามารถยิงไปกระโดดแล้วก็ยิงอีกหนึ่งทีนะครับเพื่อกระโดดนะครับเพื่อให้ได้ระยะที่ไกลที่สุดเนาะ ตัวนี้มันจะไต่หน้าผาแบบกากๆหน่อยนะพี่บอกเลยเนี่ยมันจะวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปเสร็จแล้วมันก็จะหมดแรงแล้วก็จะไหลกลับลงมานะครับเออเนี่ยมันจะวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปแล้วก็ตกนะครับ อันเนี้ยขึ้นหน้าผายากมากถ้าไม่มีจุดจึ๊บช่วยนะครับ โดยที่ตามทางมันก็จะมีไอ้เม็ดแบบนี้นะครับทุกคนครับเป็นเม็ดแบบลาวานะซึ่งตัวนี้มันสามารถดูดเข้าปากมันได้แบบนี้นะครับ พอมันดูดเข้าปากมันมาสังเกตว่า เราจะสามารถ พ่นออกไปแล้วให้เป็นลูกไฟแบบนี้ได้นะครับ บึ้มเห็นไหม เออเอาไว้ใช้ขุดแร่ได้หรือว่าใช้ระเบิดทางได้นะครับ ตัวกิ้งก่าเหมือนจะเป็นตัวที่เล่นยากนะครับทุกคนแต่ว่าพอลองเล่นดูแล้วเนี่ยจะพบว่ามันเป็นตัวที่โหดที่สุดละเออในเรื่องของการต่อสู้ damage นะครับโดยเฉพาะเวลาที่เรามีไอ้ลูกไฟอยู่ใกล้ๆนะทุกคนดูความแรงของมันเออเนี่ยเรากินลูกไฟแล้วก็ยิงเข้าไปครับบอกเลยว่าบึ้มบ้ามบึ้มบ้าม ศัตรูนี่คือแบบตายแบบเอาง่ายๆเลยนะ โดยที่ตามทางบางครั้งมันก็จะมีจุดจึ๊บแบบนี้ด้วยนะครับแล้วสังเกตว่าถ้าจุดจึ๊บไหนมันมีดอกไม้นะเออบินอยู่รอบๆแบบนั้นนะครับมันก็จะสามารถ ใช้สร้างพื้นยืนได้นะครับเนี่ยเห็นไหมพอเรามามาจึ๊บปุ๊บมันจะมีพื้นยืนโผล่ออกมาเลยนะครับ แล้วสังเกตว่าตัวของกิ้งก่ามันก็จะได้รับดอกไม้มาด้วยอันนึงด้วยนะอันเนี้ยเท่ากับว่าเวลาเรากดกระโดดนะครับมันจะสร้างดอกไม้ยืนกลางอากาศได้เองหนึ่งครั้งด้วยนะครับยกตัวอย่างนะพี่แบบจะจึ๊บไปฝั่งนู้นนะครับพี่จึ๊บขึ้นไปแบบนี้นะครับพี่กดกระโดดกลางอากาศหนึ่งทีเห็นไหมมันก็จะเอาไอ้ดอกไม้ที่มันเก็บมาเอามาสร้างเป็นตัวพื้นยืนได้เห็นไหมครับ ซึ่งเวลาตัวกิ้งก่าตัวนี้อยู่ในพื้นที่บางที่นะครับบางจุด มันก็จะได้รับความสามารถนี้นะทุกคนนะก็คือมันจะสร้างไอ้ดอกไม้เนี่ย ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าพี่กดจึ๊บเข้าไปไหมพี่กดกระโดดนะครับเนี่ยแล้วพี่ยืนอยู่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะสร้างดอกไม้ขึ้นมานะครับเห็นไหมเออ เพราะนั้นถ้าเรามีดอกไม้อยู่นะครับเราก็จำไว้ว่าเวลาเรากระโดดกลางอากาศมันจะสร้างพื้นได้แบบนี้นะครับมันก็จะยืนค้างกลางอากาศได้นะ แต่มันได้แป๊บเดียวนะครับพอมันหมดมันก็จะหล่นลงมา สังเกตตรงนี้นะครับมันจะเป็นสลักแบบนี้นะเหมือนจะดึงได้นะครับอันนี้ก็สามารถเอากิ้งก่าดึงแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการเปิดสวิตช์มันได้นะครับเห็นไหมแต่ว่าบางครั้งบางทีมันก็จะเลื่อนกลับเนาะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นลูกบอลนะครับลูกบอลตัวนี้เนี่ย เราสามารถเอายิงเข้าไปที่เครื่องยิงลูกบอลต่อได้มันจะสะท้อนลูกบอลออกมานะครับแล้วก็จะเปลี่ยนสีลูกบอลด้วยเห็นไหมทุกคนเออแล้วข้างในเห็นไหมข้างในมันจะมีเหมือนประตูนะครับซึ่งมันเป็นสีแดงเนาะหมายความว่าเราต้องเอาลูกบอลสีแดงเข้าไปนะครับหมายความว่าเราต้องยิงลูกนี้ไปเข้าไอ้เครื่องนั้นก่อนนะครับเพื่อให้มันยิงเข้ามาในนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดึงสลักนะครับ ดึงลูกบอลนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับปิ้วนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงสลักไว้ครับอย่าให้มันหุบครับทุกคนครับ ดึงสลักเอาไว้นะครับดึงสลักเอาไว้ เออนี่เห็นไหมครับมันถึงจะได้ ทีนี้ก็มาถึงตัวนาคนะครับ ตัวนาคก็จะมีความสามารถในการว่ายน้ำนะทุกคนนะ ซึ่งมันว่ายได้เร็วมากนะครับเนี่ยเราสามารถกด sprint เพื่อให้มัน ใช้พลังงานแล้วก็ว่ายไปไกลมากนะเออแต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่กด sprint นะครับ มันก็ยังสามารถว่ายน้ำได้นะครับ แค่จะช้าลงคล้ายๆกับเรือเฉยๆนะครับ แล้วก็พยายามไปเก็บเอ่อเรียกว่าเก็บน้ำมันแล้วกันเนาะแต่ข้อดีกว่าเรือเดินสมุทรก็คือมันเนี่ยมันขึ้นบกได้ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอแบบเป็นแหลมเป็นอะไรที่มันเป็นที่ตื้นครับเออตัวนี้มันสามารถเดินข้ามได้นะทุกคนนะเราก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับถ้าเราไปเจอเป็นบ่อน้ำแบบนี้ทุกคนที่มันมีกลมๆแล้วก็เหมือนมีแสงพุ่งขึ้นนะครับอันนี้ถ้าเราว่ายไปอยู่ตรงบ่อน้ำแล้วเรากดกระโดดนะครับตัวนี้มันจะพุ่งกระโดดขึ้นสูงมากเห็นไหมเออก็เป็นการแบบ ใช้กระโดดสูงนะครับแล้วเราสามารถกดโจมตีระหว่างกระโดดได้นะครับมันจะพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้เนาะ <laughs> ก็เป็นการกระโดดพุ่งกระโดดพุ่งตัวนี้เวลากดโจมตีมันจะพุ่งไปแบบนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นี่พี่บอกไว้ก่อนมันเอาไว้ใช้แก้ puzzle เป็นมากกว่านะครับเรียกว่าง่ายกว่าการควบคุมโดยการใช้เรือโดนสมุทรอยู่ประมาณหนึ่งนะทุกคนนะนี่นะครับแล้วก็ มันก็จะมีทางแบบนี้ด้วยทุกคนก็จะเป็นแบบเหมือนจุดสีแดงๆแบบนี้นะครับถ้าเรากระโดดเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมเราสามารถกดเริ่มได้นะครับมันก็จะเป็นการสร้างจุดพุ่งเออจุดพุ่งของไอ้เจ้าตัวตัวนาคนี้นะครับเออให้มันสามารถพุ่งไปตามทางได้ เนี่ยอันนี้มันอยู่สูงนะครับพี่ต้องแบบกระโดดขึ้นไปหน่อยนะครับแล้วมันก็จะเข้าไปในตัวของจุดพุ่งแล้วมันก็จะพุ่งไปเอง หัวใจสำคัญของตัวนาคก็คือการเดินลาวานะครับทุกคนครับอันนี้อาจจะเห็นว่าแม้แต่เราใช้โล่จงลี่มันก็ไม่สามารถทนลาวาได้ได้ไหมเลือดมันไหลแบบไหลแบบไวมากนะครับ อันนี้เราก็จะต้องมีตัวนาคมานะ ถ้าหากเรามีตัวนาคนะครับเราก็จะสามารถว่ายในลาวาได้อย่างสุขสบายแบบนี้นะแบบไม่มีปัญหาเลยนะครับเลือดไม่ลดเลยนะเออแล้วก็ ลักษณะก็จะแบบเป็น puzzle แบบนี้ทุกคนก็จะมีตัวของยิงจรวดแบบนี้นะครับป้อมปืนนะป้อมปืนมันจะคอยยิงเราใช่ไหมเราก็จะต้องวิ่งหลบนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องกระโดดเข้าไปหามันแล้วก็เข้าไปกดสำรวจนะครับเพื่อปิดมันนะครับแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นการหยุดการทำงานของไอ้เจ้าป้อมปืนได้นะครับ นี่นะครับเราก็เข้าไปแล้วก็กดกระโดดนะครับจึ๊บแล้วก็กดปิดแบบนี้นะครับอืมโดนยิงกลางอากาศแบบหงายท้องก็สามารถปิดได้อยู่นะ ส่วนตัวผนังหินนะครับที่มีเหมือนอักษรอยู่นะครับเออแบบนี้อันนี้คือให้เรากดโจมตีนะครับเออเราต้องแปลงร่างเป็นตัวนาคก่อนแล้วเรากดโจมตีทุกคนมันก็จะเหมือนแบบไปเปิดกลไกอะไรบางอย่างนะครับหรือบางทีมันก็จะดูดพลังเข้ามาหาตัวเองเห็นไหมมันจะมีกลมๆอยู่ที่เอ่อรอบๆตัวเราเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันเหมือนจะให้เราต้องเอาไปใส่อะไรบางอย่างนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ลูกกลมๆนะครับมาสำรวจเปิดใช้งานตรงรูนตรงนี้นะทุกคนนะเออที่มันเป็นแถบเหมือนคล้ายๆกับวงแหวนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะสามารถ ปลดล็อกอะไรบางอย่างของมันได้นะครับ ส่วนตัวเสาเหมือนตะเกียงแบบนี้นะครับ เขาจะให้เราบรรจุโฟจิสตันนะครับ ก็คือตัวคล้ายๆกับพลังงานของอ่า อ่าของตัว ตัวที่เราแปลงร่างนะครับ เอางี้ดีกว่า เออ ก็คือเราแปลงร่างเป็นสัตว์อะไรสักอย่าง เราจะมีหลอดใช่ไหมหลอดที่เป็นหลอดไนโซเนี่ยทุกคน ก็คือแบ่งหลอดไนโซเราใส่เข้าไปในเสานะครับ อืม ถ้าสมมุติว่าไนโซเราไม่พอเนี่ย เราก็ไปหาไอ้ที่เติมครับ ก็คือไอ้เนี่ยเสาแบบเนี้ยนะครับทุกคนครับ ไปยืนแบบไปรับให้มันเต็มเต็มแล้วก็ค่อยมาเติมก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นการเปิดกลไกเสานี้ได้นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ